งานฝ้าเพดานเลือกใช้ตะแกรงเหล็กฉีกทำให้สวยเนี้ยบได้ด้วยสิ่งนี้ค่ะ งานฝ้าตะแกรงเหล็กฉีกตัวนี้นะคะทางสยามเพเลสเราควบคุมทุกกระบวนการด้วย 1 เราผลิตตะแกรงเหล็กฉีกนะคะด้วยตัวเองและ 2 ก็คือการเลือกทำดีไซน์ให้กับลูกค้านะคะ งานตัวนี้นะคะในกระบวนการที่เราดูแลเนี่ยเรายังส่งทีมช่างเข้าไปดูแลลูกค้าให้คำปรึกษาจนถึงหน้างานค่ะ เมื่อให้คำปรึกษามาแล้วนะคะ เราก็มาทำสเปคทำแบบให้ลูกค้าก่อนผลิตชิ้นงานขึ้นมาค่ะฝ้าเพดานตะแกรงเหล็กฉีกตัวนี้นะคะที่ประกอบไปด้วย 3 ตัวหลักนั่นเองค่ะ ตัวหนึ่งเลยนะคะที่เห็นอยู่ก็คือจะเป็นตะแกรงเหล็กฉีกรุ่น XS-52 นั่นเองค่ะ ซึ่งมีขนาดความหนาอยู่ที่ 2.3 มิล ขนาดตานะคะอยู่ที่ 25 x 61 นั่นเองค่ะ ในรายละเอียดของตัวประกอบเฟรมตัวนี้นะคะ ที่เห็นอยู่เนี่ยว่าจะมีพวกช่องนะคะ ที่เว้นว่างอยู่ตรงนี้เนี่ยก็คือตัวฝ้านี้จะถูกแขวนอยู่บนเพดานค่ะ และในช่วงช่องนี้นะคะเราจะต้องนำตัวไฟนะคะโคมไฟเข้ามาประกอบค่ะในการใช้งานนะคะ เพราะฉะนั้นตัวนี้นะคะเมื่อลูกค้าเลือกตัวของไฟที่จะนำมาประกอบ เราก็จะผลิตตัวช่องเพื่อให้พอดีกับงานของฝ้าตะแกรงนั่นเองค่ะ และมาดูอีกส่วนหนึ่งนะคะ ตัวที่เราจะขึ้นกรอบเฟรมขึ้นมาตัวนี้เลือกใช้เป็นตัวเหล็กฉากนั่นเองค่ะ ซึ่งเหล็กฉากตัวนี้นะคะ มีขนาดของเหล็กฉากอยู่ที่ 1 นิ้วครึ่งคูณ1นิ้วครึ่งนั่นเองค่ะ เราก็จะวางลายนะคะก็คือทำแฟลตฉากขึ้นมา และใช้ตะแกรงนะคะ เชื่อมชนด้านหลังค่ะ ผลงานก็จะไม่เห็นรอยออกรอยเชื่อมใด ๆ เลยนะคะ ในตัวนี้ก็จะมีการเก็บงานต่างๆนะคะ เพื่อให้สวยงามตามที่เห็นนะคะ เป็นไงกันบ้างคะมาเห็นถึงตรงนี้แล้ว เดี๋ยวมิสพาไปดูที่หน้างานกันเลยค่ะ ว่ากระบวนการตอนติดตั้งสวยเบ็ดเสร็จยังไงบ้าง ไปดูกันค่ะ
สวัสดีครับวันนี้เราอยู่กับโครงการ City Link มาทำฝ้าเพดานกันนะครับ เราจะมาติดตั้งตรงนี้นะครับ ครับผมและการติดตั้งของเรานะครับ เราจะติดตั้งบริเวณนี้นะครับนี่ฮะบริเวณนี้นะครับเราติดตั้งเป็นกำแพงเป็นฝ้าเพดานเราไปเลยนะครับ และนี่นะครับคือชิ้นงานของเราทำสีด้วยการทาสีดำนะครับเพื่อให้เข้ากับสไตล์บ้านนะครับโทนขาวดำคล้ายๆโมเดิร์น ตอนนี้เราอยู่หน้างานร้านกาแฟนะครับ Oriental Coffee นะครับ เดี๋ยวเราจะพาเข้าไปดูภายในกันเลยนะครับ ตอนนี้ที่ช่างกำลังทำกันอยู่ก็คือติดไฟ LED ให้ลูกค้าลูกค้าบอกให้ทำให้จบทุกอย่าง เราก็จัดให้ครับตอนนี้กำลังเดินสายไฟกันข้างบนนะครับผมพาขึ้นไปดูข้างบนเลย งานข้างบนถือว่าแข็งแรงมากครับคนเหยียบได้เลย นี่ให้ดูงานก่อนออกนะครับ ทำความสะอาดได้ประมาณนี้มันมองไม่ค่อยเห็นมันไม่มีไฟ